กันเลยก็คือหนึ่งตำแหน่งหัว นะครับตำแหน่งหัวต้องดี อันดับหนึ่งเลยของไก่แข้งหน้านะครับ เตะ เตะแล้วตำแหน่งหัวต้องดีนะครับ ถี่ๆเร็วๆถี่ๆเร็วๆในอุดมคติที่ อ่าเราคิดมันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ผิดถูกนะ แต่ผมคัดแบบนั้น เก็บไว้ต่อยอดนะครับ เก็บไว้ต่อยอดนะครับ ก็อีกนั่นแหละ นะครับ มันไม่ให้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่ะ นะครับ มาหมดเลยแข้งหน้าเบอร์แข้งตำแหน่งหัว กระดูกโครงสร้างนะครับ แต่ก็ยังมีหลงจังหวะอยู่ โอกาสที่จะออกมาจบในชั้นนั้นน่ะ ง่ายกว่า แต่ถ้าคุณ อยากจะพัฒนาเป็นเหล่าของตัวคุณเอง คุณต้อง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมลือครับสอลือไทยครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ เล่าประสบการณ์นะครับ ในการทำไก่ แข้งหน้านะครับทำไก่แข้งหน้ามาเนี่ยก็ มี